ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยทางโคตรเคี้ยวมากเลย แต่ถนนดีมากนะ เขาทำทางดีมากเลยอะ เดินทางสู่ผาชนะใด ตอนนี้อยู่ที่อุทยานแห่งชาติคน แต่ยังไม่ถึงจุด จุดที่เข้าไปชมกัน แต่ใกล้แล้ว ถนนแคบนะเนี่ย ถ้ามีรถสวนเนี่ยหนาวเลย ขับรถไม่เก่งอย่างเราเนี่ยหนาวเลย ถ้าจะหันหัวกลับนี่ทำไงเนี่ย ทางคดเคี้ยวจริงๆเลยอะ ก็อย่างว่าแล้วเนาะทำขึ้นตามไหล่เขา ลัดเลาะไปตามพื้นราบ พื้นราบที่ขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย โอ้ยก้อนหินเยอะมาก ครั้งแรกที่มาเที่ยวผาชนะใด ระวังรถสวนทาง ใช้เกียร์ต่ำ มันหลบกันได้ไหมเนี่ยถนนแค่นี้ ขับรถแบบเก๊กมากเลยอะ เกรงมากเลยทุกคน ขับรถแบบเกรงมากเลยอะ จะรอดไหม ก็ได้อยู่นะ ยัง ยังขับสะดวกกว่าไปทางเพชรบูรณ์อีก เงียบเสียง เสียงเงียบไม่ใช่อะไรหรอกนะ เกรงมากเลย ผู้โดยสารนั่งแบบ ผู้โดยสารนั่งแบบไม่กระดุกกระดิกเลยอะ หายใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ระวังรถสวน มันสวนกันได้หรอวะ มันสวนกันได้เหรอ ใช้เกียร์ต่ำจ้า เกียร์ต่ำจ้า เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำจ้า จุดหยุดรถ อ๋อ เนี่ยถ้าเราจะกลับเราก็กลับตรงนี้ได้เนาะ ก็ยังดีอยู่นะเนี่ย มีพื้นที่ให้หยุดรถด้วย สองข้างทางก็ดูดีอยู่นะ ต้นไม้กำลังแตกใบอ่อน เนี่ย ต้นไม้กำลังแตกใบอ่อน พอแตกใบอ่อนเสร็จแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะกลายเป็นใบแก่ เนี่ยดูสิ วิว วิวข้างทางต้นไม้แตกใบอ่อนสีสวยมากเลย มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มันสะท้อนอะ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ผาชนะใด ผาชนะใดจุดที่ มองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทย